ไฮโซแชมป์โพสต์ล่าสุดถึงพอร์ช ทำโซเชียลแตกตื่น สืบเนื่องมาจากประเด็นร้อนฉ่าระหว่างพิมพ์ทอง วชิราคมกับพอร์ช ศรัณ ศิริลักษณ์ ที่สดๆร้อนๆทางด้านสาวดาวได้โพสต์ภาพหมายเรียกจากทางตำรวจในคดีทำร้ายร่างกาย โดยมีการระบุชื่อผู้กล่าวหาคือพอร์ช ศรัณ ศิริลักษณ์ และผู้ถูกกล่าวหาก็คือดาวพิมพ์ทองวชิราคม และล่าสุดเพื่อนพอร์ชที่หลายคนก็ไม่รู้ว่าเขาสองคนรู้จักกัน ไฮโซแชมป์หวานใจของน้ำหวานเดอะเฟส ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับระบุข้อความให้กำลังใจเอาไว้ว่า What happened in Thonglor stays in Thonglor พอร์ช ศรัณ สู้ๆนะเพื่อน หนุ่มพอร์ชก็ได้ตอบกลับว่าขอบคุณมากเพื่อน ไฮโซแชมป์ย้ำอีกครั้งว่าครับเพื่อนข้างมึงเสมอ ท่ามกลางชาวเน็ตฮือฮากันอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพิ่งทราบว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน ซ้ำยังทักตรงกันอีกว่าฝาแฝดมากจ้าและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ